หักเลย บาดแต่งตัวแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
โอ้แปะแปะพูด
เอฟ ซี
เนาะ
เดี๋ยวเอามือออกอันนี้ออกกันผมมือกัน
เอ อล่ะ
สายตาพี่น้อง
เพิ่นอยากเห็น โอ้เพิ่นอยากได้คือพ่อใหญ่อูดติล่ะนี่
บอกว่ามาเสื้อชุดหมอลำแบบชุดหมอลำสินะครับไม่ได้ชุดอะไรหางเครื่องครับ
เออบ่ท่านมีหมอลำบ่ท่านมีโอ้นั่นเด้นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวมือใดเปิด
เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีกชุดหนึ่ง
มือใดเปิดหมอลำก็เอิ้นน้ำแน่เด้อเอิ้นพ่อหำแน่เด้อพ่ออุด
เออ
เฮ้ย
โอ้ยมาเซ็กซี่
มายังมา
มาเที่ยว
แท้
คืนเด้อ
มาเที่ยวเพิ่นพากันเฮ็ดหยังมื้อนี้
วันจันทร์เด้อ วันจันทร์มาเด้อยังมาแรงเด้อ
เป็นยังไง
เดี๋ยวเปิดมาล่ำเนาะของเขา
หมอลำของเขา
อืม
ผู้ชายเพิ่มสิตกใจพอบ่ละบัดนี้
เออ
ห้องไหวเป็นบ่
บ่เคยเคยฟองไหวเนาะ
การห้องไหวบ่
บ่มันมันไม่สูตรไม่สูตรมันไม่สูตร
มา มาขอมาขอจุดหมอลำแต่ได้จุดหางเครื่องแมันบ่
มันไม่สูตรนะสิ
ห้องไหวบ่เป็นบ่เป็นได้อันไหนมาล่ำบ่ได้เป็นเด้
บ่ ให้ให้ตัวนี่เหยียบตีนเฮาเฮาก็ซองว้ายสินะ
อยู่อุ้มอุ้ม
เออ
ว้าย
เออ
เอา
เอาพ่อใหญ่อูดคือใส่บางๆกันคือเต็มอาญาอยู่แท้
ยังขี้โพสวดเราไปสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลูกสาวมันยืนงงพี่น้องพี่
ทำมือ
ไปหาอุบุญอุบุญไว้ไหนยกเพิ่นยกเพิ่นยกยกตีนเสียยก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 
เฮ็ดไป เฮ็ดบ่ได้
มาหาได้เด้อมาหาอุ่มได้เด้อ
เท้าเลย เพิ่นไปยกเท้าใส่เมื่อกี้
คันเฮ็ดบ่ได้บ่นี่บ่ได้เข้าได้
โอ้ยหมอลำคณะนี้สมัครยากเลย
ครับบ่
มือใดคณะคณะพ่อกันน่ะเอิ่นกันได้เด้อ
ใส่เป็นบ่ล่ะ
คณะ
ต้องใส่ลายดิบ่
โอ้ยเขาก็ใส่ขวงกันอันนี้ยังเอาไปทางเดียวกันบัดเวลามัดจะสิมัดแบบใด
คณะพ่ออูด
เป็นจังซี่ล่ะโอ้ย
เอาเออซ้ำนั่นละเออ
ถอดได้บ่ได้ใส่ถอดได้บ่
ถอดบ่ได้เพราะว่าให้ใส่ไปบ้านเลย
เอ้ย
เอาไปเต้นไปแรงนะ
เต้นแน่เต้นแน่
เอาไปเต้นไปแรงนะโอ้ยรัก
งัดเต้นงัดให้เบิ่งแน่ล่ะ
ไปบ่มัดบ่บ่แล้วดอกนี่เอาซ้ำนี่ล่ะ
ไอ้ก็ยังว่าบ่ต้องใส่หมดเออซ้ำนั่นละ
ใส่เอางัดเต้นงัดให้เบิ่งแน่ โอ้ยหัวเราะจนว่าอันน้ำตาไหลแล้วกับพี่น้อง
เอา เอาใส่เอาเองที่นี่
เอาเจ้าก็ใส่ให้วะเนาะ
ใส่บ่ได้ ใส่ทางไหนนี่
ใส่ทั้งผมพุ่นน่ะทั้ง
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ผมบ่มีเนาะ
ทั้ง
โอ้ยชุดหมอลำเนี่ยมันได้ชุดหางเครื่องพี่น้องเลย
บ่มีชุดหมอลำโอ้ย
โอ้ยยังผมบ่มีนี่บ่รู้
เอาหูก็ได้เอา
เอาหูหนีบหูติ หนีบหู
เออคักหลาย
โอ้ คุณคุณแม่
เออเอา
เอา
ฟ้าใสคืองง
เออ เอาเอาทักที่เลยครับ เอาดีน้ำ
นี่ล่ะ
โอ้ยพ่ออุ่นด้วยคือเฮ็ดให้แท้
เอาที่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มื่อนี้เขามาบ้านเลขที่ยังนี่เพื่อพิษหรือว่าถึง
มาเลยที่ห่อห่อห่อ เอาเอาท่าหาน้ำ
เอางัดงัดในวันนี้
เอาใส่ละแป้งแป้งแป้งลุยดิประเดี๋ยว
เฮ้ยนี่
โอ้
วันนี้คือมาแต่งตัวกันกักเต็
ว่ามันเขามาบ้านเลขที่ยังแบบผิดว่าประเดี๋ยว มาสิมาขอชุดบอล ไม่ได้ชุดหางเครื่องพี่น้องเอ้ย
คือคักให้พี่น้องวันนี้
เนี่ยนะ
อ่ะ
ผู้หาให้ก็หาให้คักเลย
เสาสีไหน
ให้ยังสิปัดแก้มติ
เอาสีเอาสีที่มันเนียนๆกับหนาน่ะ
สีนิ่มนั้นกับนา
โอ้
เออเนี่ยน่าจะเป็นสีนี้ เข้ากับหน้าตาเปล่า
เอาเอาเท่ารูปแป้งก่อน
สูตรใดก็ใส่อันลิปสติกแล้วจังทาแป้ง
บอกท่าก่อนหลังท่าก่อน
ยังไปหาอุ้มบุญมา
โอ้หมุนขาหลังให้เลย เนี่ยมันหัว หัวบ่ขึ้นขึ้นบ่ได้
อุ้ยสิลืมผัวแล้วบัดนี้
มาแล้วหายยังไงดิ
ฮะ
หายยังอีก
เอาเร็ว เขียนคิวไปได้เลยวะ
ใจกินบ่ได้หัวปวด
เอ้า คือสิหาอะไรคุณหมอใส่เดี๋ยวนี้
เอาถ้าถ้าอีกเนี้ยถ้านวลๆกูนี่นะแม่ง
แม่นดิ
เออ คืออะไร
โอ้ยมาสมัครหมอลำขนาดนี้เป็นเป็นสิวะ
อย่างสออย่างนั้นสอเขียนจิ๋วเขียนปากอะ
คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนไหม
เออนั่งตี
นั่งก่อนโอ้ก็ต้องนั่งตัวโอ้
เออนั่งตี
โอ้
เออนั่งกันทุกทุกเลย
อุ้ยแต่งตัวให้กันเลยบัดนี้เซียวเซียวเซียวแต่งตัวให้
เอา
อุ้ยบอกว่า
มัน
เจ้า
โอ้
เป็น
สิแขกไปหาใช้ฟูบ่
คือละ โอ้เดี๋ยวก็ตกออกยังไง
ไม่อย่างว่าไม่ได้ คนคนตาให้กับว่าหูได้ว่าเป็นแม่งอย่างนั้นนะ
ถ้าทีละคิวนี่ละลุก
เตือ
บอกว่ายังเอารถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอีกเลย
โอ้ยหัดก่อน เออ
เอ้าไม่คือหักมาเนี่ย
เอาได้ไหมกัน
โอ้มีลายมาอีกโอ้
โอ้นี่ตาม
พี่สิมีลายลายเถอะ
ตามงอดไปเลย
บอกว่าเลยเห็นปากแตก
ตางอนงอน
โอ้ยมันเข่าตา
ตามงอนเลยก็ได้
ไปเจาะเอาตา
เออเอาลูกตาออกมาเลยกันมา
โอ้คลิปนี้คันผู้ใดบ่เบิ่งก็ ต้นขัดผู้ใดบ่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนี่ยังนี่ก็
โอ้ไหล
โอ้จักแม่งอหย่าง
โอ้นี่เลยโอ้โห
โอ้
วะนะ
จักยัง
ยังแหลมๆนี่เส้นยัง
จัก
สิแทงตาบ่ดิ
โอ้โหแล้วไม่ได้ยังหรอกเลย
พลาดนะคะพี่น้อง
โอ้ย อุ้มเอ้ยอุ้มอุ้มมาเบิ่งแน่
มึงตัวนี้เขาเฮ็ดยังวะมึงก็ล็อกกันต้องล็อกตัวจังสิหูเนาะ
โอ้
โอ้นี่ โอ้ก็ใส่หน้าจังซี่
ก็เส้น
เอ้ยวันนี้มาบ้านบ้านเลขที่ผิดแล้ววันนี้
โอ้โอ้หามึงก่อน หามึงก่อน
จะว่าจะว่าเป็นหนูล่องยาในท้องเพิ่นยังบ่ทันเห็นจักเสีย
เฮ้ยพ่อโอ้ ตายแล้ว
ออกแดงๆจังหน่อย
เจ้าของเพิ่นบ่เคยเห็นจักเสียเลยเนี่ย
โอ้
เอาดิดูน้องยาวมาดิ
โอ้ย
เออของแท้เลย
จะว่าเป็นหนูล่องยาได้เนี่ย
เนาะ
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
เอางามแล้วโอ้คือแล้วเว้ย
เอาแต่งบัดนี้เจ้าแต่งให้พ่ออุดเด้อเจ้าแต่งให้พ่ออุดเด้อบัดนี้
บ่ให้ หามมีละหามมีละมันดีแล้ว
เฮ้ยเพิ่นบ่ให้เจ้าแต่ง
ตายแล้ว
เออข้าหนาข้าหนาบ่ทั่วเลย
พ่ออุดแต่ง เอา เจ้าแต่งให้พ่ออุดบ่เจ้ากล้าแต่งบ่เรายังกล้าแต่งให้เจ้าเนาะ
โดยเนาะยังไงเนาะเมื่อนี้เขามามาบัดพิษด้วยมัน แม่เอ้ย
เอออุ้ยแล้วนั่งไงเด้
เอาบ่ทันพ่อเด้
นั่งให้เพิ่นแต่ง
แล้วบัดนี้สิขอลาก่อนเด้อพี่น้อง
ถ้าบ่แดงเพราะว่า ปากก็บ่แดงเลย บ่แดง
อุ้ยปากว่าท่านแดงปะนะ
อุ้ยเดี๋ยวเสียแดงซะเลยนี่
เอาแดงแห้ง
อุ้ยนายเพิ่นแต่งเอาอย่างคักเลยเนาะ โอ้ยบาป
เสียแต่ละพ่อใหญ่หำจะออกมาแล้วจะออกบ่ได้เด้ปากกระแดงเจ้าล่างบ่ออก
เออ เออเอา ลงลงน้องเลยละบัดนี้
ยังเอารถเอารถไปส่งเด้อเจ้า
เอารถไปส่ง
สิกล้าไปส่งรถบ่
งามเหรอ
เอองามแล้ว
แต่ว่าหน้ามันนวลไปไหนวะ
โอ้ย
โอ้ย
ป้าดเอานวดบนใด
คักเลยพ่ออ้วนอ่ะ
นี่นะนวลมันหน้าต้องนวลนวลหน่อย เออ
เดี๋ยวแม่อ่าโทร
นวลหน่อย
โทรรถตู้มาก่อนแม่
เออ
เดี๋ยวไปรถตู้ก็พับก่อน
เอาอย่างเอาเปิดแต่ตึงมาเก็บศพเด้
โอ้ยมาบ้านเลยที่ผิดแล้วครับวันนี้
เจ้าแต่งให้พ่ออุดเบิ่ง
นี่
เจ้า
เออคือเลยเอาถ่ายรูปไปนะ
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นไปหาอุ้มเบิ่ง
เอาเดินนางเดินกันเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึงตึง
อุ้มบุญ อันนี้พ่อมาบ้านเลขที่ผิดลูก
โอ้ยอีหยังน้อยจังติ
โอ้ยมาบ้านเลขที่ผิดนี่มา
อุ้ยอุ้มลืมอุ้มลืม
อุ้ม
โอ้
อุ้ม
อุ้มหันหลังให้แล้ว
อุ้มว่าอุ้ยหยังดอกอุ้ยอยากอายเนาะจักอีหยังดอกเด้อว่าติ
อุ้มจ๋า หันหน้ามานี่หน่อยหันหน้ามานี่หน่อยลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอวลอยเลยเอวลอย
โอ้ยก็ว่าท่วมย้อนจังซี่ล่ะ น้ำมันต์เก แน่นก็ย้อนยังสิล่ะ โอ้ ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาแล้ว ขาหลังอุ้มเด้อนั่นขาหลัง ขาหลังไอ้ขาหลัง ว่ามายืมชุดพ่ออูดค่ะ ทดลองใส่ก่อน ได้บอกก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะคลิปนี้ก็เอาไปซ้ำนี้ก่อนค่ะ ส สวัสดีค่ะ